ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดเทพอุปการาม อบอุ่นพัฒนาประชาสรรค์ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ท่านพระครูอุปการโกศล เจ้าอาวาสในขณะนั้น ได้ใช้เงินส่วนตัวและเงินจากบรรดาศิษย์ก่อสร้างอาคารเรียนแบบ ศูนย์ศูนย์สี่ เป็นโรงเรียนสองชั้น แปด ห้องเรียน และได้รับเงินเพิ่มเติมจากทางราชการ โดยให้ชื่อว่าโรงเรียนวัดเทพอุปการาม ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ท่านพระครูอภิวังโสพล เจ้าอาวาสในขณะนั้น ได้ทำการก่อสร้างอาคารแบบ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ยาว ห้าสิบเอ็ด เมตร กว้าง หก เมตร และได้รับเงินเพิ่มเติมจากทางราชการ อาคารเรียนจึงแล้วเสร็จ ปัจจุบันโรงเรียนวัดเทพอุปการาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบสอง คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น แปด คนปัจจุบันโรงเรียนวัดเทพอุปการาม มีนางสาวพิชชาพรบุญยืน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดเทพอุปการาม ได้จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการฝึกทักษะอาชีพ ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง ลงมือทำจริง ในสถานการณ์จริง เพื่อให้นักเรียนมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในอนาคตต่อไป